แล้วก็
ปืน
ฝาครอบลูกปืนเตะ
เต็งบาน
สวัสดีครับมาอยู่กับผมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับเปิดชื่อช่องนิดหนึ่ง นี่ครับความแรงของมันอะ มาดูแรงของมัน ลูกปืนแตก
เอาไปล้างให้มันสะอาดไปซื้อมาใส่
ดูวะ ดูพลังของมันวะ
เอาถุงพลาสติกมาใส่
แรงจ
เอาลูกปืนไปล้างแล้วเอาพลาสติกมาใส่
นว่า ลูกปืนแตกไม่รู้ครับนี่
ไปซื้อน็อตหวานไหมเนี่ยดูที่มันหวานไหม
เท่าเกมือพองแน่หนู
ถอนได้ไหม
เอาวะ มันหลุดในร่อง
มันถอนได้เอาก็ร่องมันแล้วมันก็ถอนได้
เนี่ย ร่องมันต้องอ้าเนี่ย ให้สุดนี่เลยอ่ะ
โอ้
เพราะมันกำลังดีเห็นไหม ล้อยังอยู่ล้อเดียว
อันนี
เรื่องมันเป็นคน
้ขนาดขยาย เกือบสุดแล้วยังไม่ได้อีกมันดูมันไม่ถึงล้อมันอีกอ่ะ มันยังเหยียบข้างหนึ่งอีก โอ้ แรงไม่แรงดูว่าน็อตหลุดเลย
น็อตเบอร์อะไรหรอก
ความแรงของมัน
หน่วย
ของเจ้า
เอาน็อต
ยักษ์ใหญ่
มันไปบอกเขาว่าไอ้ผาน ทับร่องอยู่ถ่ายรูปไป
มีหลายเบอร์น่ะ
ดูความแรงครับกระชากน็อตขาดหมดเลยครับ ใหญ่มากครับคันนี้โอ้โหจะนับ มาดู M8540 ครับ ของเจ้ายักษ์ใหญ่ครับของเสียคริสดินระเบิด เก็บนี้ ยกไปแล้วยกไปแล้ว โอ้ เอาไปซื้อน็อตก่อน โอ้แต่ ร่องใหญ่มากเลย บัดพลือบานเลยบัดพลือสเรบานเลยเนอะนี่
ไปล้างมันสะอาดแล้วก็รัดใส่ให้มันดี
โอ้ งานนี้ยังไม่จบครับ
งานนี้งานหยาบ
งานหยับครับ ไปแล้วบัดนี้ โอ้
โอ้มีกี่ร่องอยู่
เขาเคก็เต็กรูสมเบอร์บ้องอย่างนี้ <laughs> ตัวไอ้หนู
ไปนู่นเลย
โอ้โห โหดโหดโหด โอ้ มือหนู ไปแล้ว ดูร่องใหญ่มากเลยครับ
โอ้มันก็ได้พอคลิป
<laughs> โอ้
ตายเอามาดู
โหเป็นบ้านในมาคลิปของ
มาดูร่องมันดีกว่างั้น
โอ้ ใหญ่มากครับนี่
อันนี้ถ้าปลูกห่างๆหน่อยแล้วก็ บำรุงให้มันดีๆเนาะ
นี่ร่องต้นมันไม่คือกันเลยดูอะ
ไปดูต้นพันธุ์เรา
โอ้ โอ้
ต้นพันธุ์ปีนี้รู้สึกว่าจะขาดแคลน
นี่พันเตี้ยพันเตี้ย
อันนี้ก็ตัดได้อยู่ประมาณ2ท่อน
โอ้
ปลายมันก็จะเริ่มเน่าแล้ว
บานบ่
ตายเลย
โอ้
ลองถ้ายกใจเย็นๆหน่อยมันก็ไม่เบี้ยวนะแต่ว่า
แรงคำแรงของรถน็อตหลุดหายครับโอ้ต้องไปซุ่มบรณะก่อน โอ้คลิปนี้บัดสเลกไปได้ฮะนี่ เท่าแก่กับซัมเบอร์มักดะเอาลายเขายินกริบ สงสัยนัดราตุกเด้ง
โอ้ ให้รอบ้างเหอะ
นี่ เท่าแก่
โอ้นี่
โอ้รองลงกับตนไม่เข้ากันเลยดูว่ารอง
เราใช้เป็นร่องแนวยาวนะครับแต่ก่อนเราทำเป็นแนวขวาง
อันนี้มาดูแนวตรงครับมาดูแนวตรงนะบัดสเลงไปนะฮะ
เรา สูตรใหม่คือแนวยาว
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
แล้วก็จะไว้ทางตรงกลาง
โอ้มาดูไอ้ เจ้ายักษ์ใหญ่ยกร่องนี่ ร่องทมก็เดือดๆเลย